อัญชลี อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ การสวดโอ้เอ้วิหารราย โรงเรียนราชินีบูรณะ จังหวัดนครปฐม ทำนอง กาพย์ยานี สิบเอ็ด
ขึ้นกบละเอ
จบ เฮงเงงเงอเฮยแม่กด เฮงเงงเงอเฮยพระ เฮงเงงเงอเฮยดาบท เออเฮอเออเฮอเอยบู เอยชากูล เออเฮงเงงเงย ผาสุกละเออเฮอเฮยรุก เฮงเงงเงอเฮยคะมูล เฮงเงงเงอเฮยพูน เฮงเงงเงอเฮยสะวัด เออเฮอเออเฮอเอยสัตว์ เอยทาวร เออเฮงเงงเงย ระงับละเออเฮอเฮยหลับ เฮงเงงเงอเฮยเนตรนิ่ง เฮงเงงเงอเฮยเอ็ด เฮงเงงเงอเฮยองอิง เออเฮอเฮยพิง เอยสิงขอน เออเฮงเงงเงยเหมือนกับเฮยหลับ เฮงเงงเงยสนิทนอน เฮงเงงเงยสัง เฮงเงงเงยวอนศีล เออเฮยอะเอยพิญญาณ เออเฮงเงงเงยบำเพ็งละเอยเล็ง เฮงเงงเงยเห็นจบ เฮงเงงเงยพื้น เฮงเงงเงยพิภพ เออเฮยจบ เอยจักรวาล เออเออเงเงเอ้ยสวรรค์เลอเอ้ยฉันเฮงเงเงเฮยวิมานเฮงเงเงเฮยทันเฮงเงเงเฮยเห็นแจ้งเออเออเอยแรงเอ้ยโลกาเออเงเงเอ้ยเข้าฌานเออเอยนานเฮงเงเงเฮยนับเดือนเฮงเงเงเฮยไม่เฮงเงเงเฮยขะเยือนเออเอยเคลื่อนเอ้ยกายาเออเงเงเอ้ยจำศีลเอ้ยกินเฮงเงเงเฮยวาตาเฮงเงเงเฮยเป็นเฮงเงเงเฮยผาสุกเออเอยทุกเอ้ยเดือนปีเออเงเงเอ้ยวันนั้นเลยครั้นเฮงเงเงเฮยดินไหวเฮงเงเงเฮยเกิดเฮงเงเงเฮยเหตุใหญ่เออเอยในเอ้ยปัทภีเออเงเงเอ้ยเล็งดูละเอยรู้เฮงเงเงเฮยคะดีเฮงเงเงเฮยการเฮงเงเงเฮยกินี้เออเอยสีเอ้ยประการเออเงเงเอ้ยประกอบละเอยชอบเฮงเงเงเฮยเป็นผิดเฮงเงเงเฮยกลับเฮงเงเงเฮยจะริดเออเอยผิดเอ้ยโบราณเออเงเงเอ้ยสามัญละเอยอันเฮงเงเงเฮยทะพานเฮงเงเงเฮยผ่านเฮงเงเงเฮยคนสื่อเออเอยถือเอ้ยสัตทันเออเงเงเอ้ยลูกศิษย์ละเอยคิดเฮงเงเงเฮยล้างครูเฮงเงเงเฮยลูกเฮงเงเงเฮยไม่รู้เออเอยคุณเอ้ยพ่อมันเออเงเงเอ้ยส่อเสียดเออเบียดเฮงเงเงเฮยเบียนกันเฮงเงเงเฮยหลอกเฮงเงเงเฮยฆ่าฟันเออเอยคือเอ้ยตัณหาเออเงเงเอ้ยโลภลาภเอยบาปเฮงเงเงเฮยบอคิดเฮงเงเงเฮยโจดเฮงเงเงเฮยจับผิดเออเอยริดเอ้ยสยาเออเงเงเอ้ยอุระเลยพระเฮงเงเงเฮยสุธาเฮงเงเงเฮยบวนเฮงเงเงเฮยเป็นบ้าเออเอยฟ้าเอ้ยบทบังเออเงเงเอ้ยบรรดาเอยสาเฮงเงเงเฮยมันสัตว์เฮงเงเงเฮยเกิดเฮงเงเงเฮยวิบัติเออ เอยปัดเอยติปาปังเออเงเงเอยไตรยุคละเอยทุกเฮงเงงเงเฮยคะตะดัง เฮงเงงเงเอยสัง เฮงเงงเงเฮยวัดชระเออเอยอะ เอยวาสานเออเงงเง